สวัสดีค่ะ เมนูนำเสนอวันนี้จากครัวบ้านลัคนาผัดคะน้าน้ำมันหอยกุ้งค่ะ ก็นำพริกขี้หนูกับกระเทียมนะคะ
เอาชาวเน็ตถึงกับบ่อน้ำตาแตกไปเลย
ผัดให้หอมค่ะ
พูดถึงอย่างมากนะคะก็เห็นจะเป็นคลิปไลฟ์คอนเสิร์ตค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะใส่กุ้งลวกนะคะ กุ้งลวกนี่เราผสมไปเลยนะคะ ซอสน้ำมันหอยน้ำปลา น้ำตาลผงปรุงรสค่ะ ผัดให้หอมค่ะ
ระหว่างที่ไลฟ์ทางทีมงานนะคะ
แล้วก็เตรียมก้านคะน้าไว้นะคะ เราจะเอาก้านคะน้าไปผัดก่อนค่ะ
สาวนะคะ
จะเป็นคะน้าฮ่องกงนะคะ คะน้าที่ต้นใหญ่
ความสำเร็จของลูกสาวด้วยนะคะเพราะการมาเป็นศิลปินในครั้งนี้นอกจากจะทำตามความฝันของตัวเองแล้วยังเป็นความฝันของคุณแม่อีกด้วยนะคะ
ก้านคะน้าเราใส่ไปก่อนค่ะ ก้านคะน้าจะสุกยากกว่าใบ เราก็จะใส่ก้านคะน้าไปผัดก่อนนะคะ จะเป็นเราใช้คะน้าที่ต้นใหญ่นะคะ
สำหรับที่ไลฟ์ไปวันนั้นคุณแม่ก็ให้กำลังใจเราบอกว่าสู้ๆนะลูกแม่จะเป็นกำลังใจ
หลังจากก้านคะน้าเริ่มสุกแล้วก็ใส่ใบค่ะ ใบคะน้าค่ะ
แต่ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินคุณแม่ก็
ใส่ใบคะน้าลงไปเลยค่ะ
เสมอถามลูกเสมอว่าเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ชิมรสเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเกิดรสยังไม่กลมกล่อมก็เพิ่มให้กลมกล่อมค่ะ แต่เราใส่เครื่องปรุงไปตรงกุ้งแล้วนะคะ แล้วก็เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ
ประสบความสำเร็จคุณแม่ก็ กำลังใจเพิ่มขึ้น
ผัดคะน้าน้ำมันหอยกุ้งค่ะ จากครัวบ้านลัคนา พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดให้สุกครับกลับไปกลับมาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
แสนสาว Official นะคะ
ผัดคะน้าน้ำมันหอยกุ้งจากครัวบ้านลัคนาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สนใจอาหารครัวบ้านลัคนาก็มาเปิดครัวบ้านเราได้นะคะ วันนี้ครัวบ้านลัคนาทำผัดคะน้าน้ำมันหอยกุ้งค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แม่ฮายอภรเชฟบะเน่